ตอนนี้นะครับถ้าใคร เริ่มไม่ไหวนะครับ จะเป็นลมหน้ามืดวิงเวียนนะฮะก็ ยกมือได้นะครับส่วนใครที่ยังไหวนะครับเดี๋ยวผมจะให้รางวัลเป็น กำลังใจจากคุณเจมส์นะ
รางวัลอะไรครับ จริงๆครับตะกี้นี่คือผมก็นั่งมองดูหน้าแต่ละคนนะพี่ยังเหลืออยู่นะครับแต่ละคนก็มีแต่รอยยิ้มน่ารักน่ารักนะครับผมคุณยายสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผมคุณยายมาตั้งแต่กี่โมงครับ คุณยายมากี่โมงครับผมตี 5อ๋อไม่ใช่9 โมงใช่ไหมครับผม ขอบคุณนะครับคุณยายตอนนี้ก็เหลือผมคนเดียวคุณยายมาพรุ่งนี้อีกก็ยังได้นะครับผมถ้าไหวนะครับ ไหนดูซิมีใครมาอีกบ้าง ครับผม เจมาไหมเหรอครับมาวันนี้วันเดียวครับ แต่ก็อยู่ถึงสุดท้ายเลยครับผมไหนดูซิใครมาอีกบ้าง
เจมส์ครับ
ครับพี่
เซ็นครับ
อย่าอู้ใช่ไหม
ถูกหน้าที่พูดปล่อยเป็นพวกผมไปนะฮะ พอพี่แจ็คทักปุ๊บนี่ เร็วเชียว
มันมีการเรียงคิวกันผิดพลาดนิดนึงนะครับผมแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สมแล้วนะฮะที่ได้เป็น พิธีกรแล้วก็ได้เจอกันมาหลายปีนะฮะจับทันตลอดนะครับว่าเจมส์กำลังจะทำอะไรนะฮะ ผมเป็นน้องใหม่นี่ไม่ทันจริงๆถือว่าร้ายนะครับ
ความเหงาไม่เคยเหน็บหนาวทนทุกใจ รอความรักจากใครสักคนที่แสนไกล จริงใช่ไหมเรื่องความรักคนในทุกครั้งก็มีแต่ฝันไปต้องรออีกสักเท่าไหร่ ต้องรออีกนาน